นักเรียนทุกคนนะครับมาพบกับการเฉลยข้อสอบกพภาคก E-Exam หกแปด กันต่อนะครับ ก็ทุกคนน่าจะรู้เนาะเราก็ดูพยายามดูแนวข้อสอบดูข้อสอบจริงของ E-EXAM หกแปด เพื่อจะเป็นแนวทางในปีเดียวกันในการสอบ paper หกแปด เนาะนักเรียนทราบอยู่แล้วล่ะมันปีเดียวกันนะครับมาตรฐานน่ะมันมาจากกพเหมือนกันมันก็ควรจะใกล้ๆกันนั่นแหละดังนั้นพูดสั้นๆคือถ้านักเรียนเตรียมตัว paper หกแปดก็ให้มาย้อนดูข้อสอบ E-EXAM หกแปด สักนิดหนึ่งโอเคนะครับมันจะช่วยนักเรียนเตรียมตัวได้อย่างถูกต้องและตรงประเด็นมากยิ่งขึ้นนะครับมาวันนี้มาต่อกันที่ Operation กันต่อมีนักเรียนหลายๆคนถามครูว่าครูครับผมไม่เห็นเจอเลยผมสอบรอบแรกสรุปสั้นๆนักเรียนที่สอบรอบแรกๆอ่ะไม่มี Operation สงสัยคณะกรรมการจะลืม <laughs> โอเคไหมครับเรียนแต่รอบหลังๆทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะ E-Exam รอบหลังๆมี Operation ทางนั้นแหละดังนั้น Operation นักเรียนจำเป็นต้องเน้นเผื่อว่าถ้าออกใน paper เราก็จะเห็นแนวทางว่าเออการคิดของปีหกแปดมันราวๆนี้เราก็จะพอนึกออกในการเดาความสัมพันธ์และได้คำตอบมากเร็วมากยิ่งขึ้นและก็ได้คะแนนเนาะแม้ Operation จะมีปีละหนึ่งข้อแต่มันสำคัญนะครับเรียนมันช่วยให้เราได้คะแนนบางคนผิดไปแค่สองคะแนนก็คือข้อเดียวดังนั้น Operation ก็ช่วยได้เช่นกันและการหาคำตอบไม่ได้ยากมากโอเคนะที่นักเรียนหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ้ยผมไม่ค่อยเข้าใจ Operation เพราะว่านักเรียนยังไม่ได้เรียนทฤษฎีทฤษฎีก็คือพื้นฐานใช่ป่ะครูสอน Operation ทฤษฎีตั้งแต่พื้นฐานไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะใครไม่เคยเรียนไปเรียนนะครับครูแปะคลิปติวไว้ที่ใต้คอมเมนต์ซึ่งคลิปติวนี่แหละครับจะสอนตั้งแต่พื้นฐานจนนักเรียนเข้าใจ Operation เคลียร์นะอ่ะเดี๋ยวไปเรียนกันมาวันนี้ครูเอา Operation ในรูปแบบเก่าเนาะก็คือแบบเก่านั่นเองถ้านักเรียนถามครูว่าข้อสอบกพชอบออกแบบไหนข้อสอบกพชอบออกแบบนี้แหละแบบเก่าใครได้เรียนกับครู อี พี สิบแปด แล้วบ้าง อี พี สิบแปด เป็น Operation แบบใหม่นักเรียนต้องไปเรียนด้วยเนาะเผื่อเขาออกเราจะได้ทำได้และใครยังไม่ดู อี พี หนึ่งถึงสิบเจ็ด สั้นๆนะครับไม่ใช่เนาะ อี พี หนึ่งถึงสิบแปด อย่าลืมย้อนไปดูนะครับเพราะว่าเราจะได้เตรียมตัวทุกข้อจะได้เห็นข้อสอบหลากหลายจะได้รู้แนวทางการคิดเนาะใครหา อี พี หนึ่งถึงสิบแปด ไม่เจอเดี๋ยวครูแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับใต้คอมเมนต์หน้าเรียนใต้คอมเมนต์มีทั้งคลิปติว Operation ใต้คอมเมนต์มีทั้ง อี พี อื่นๆแล้วก็ใต้คอมเมนต์ก็มีเอกสารการสอนด้วยครูแจกไว้ใต้คอมเมนต์นะครับมาวันนี้ครูเลือกในเดือนพฤษภาคมมาเลยครับหกข้อเพราะว่ามันสอบหลายรอบใช่ไหมมาดูเฉลยและดูวิธีคิดกันอ่ะเริ่มข้อแรกและเห็นไหมครับ Operation นักเรียนสังเกตมันจะมีดอกจันเนี่ยเรียก Operation ไม่ใช่การคูณนักเรียนดอกจันหมายถึงว่ามันเป็นการกระทำกันของตัวเลขนักเรียนจะต้องเดาความสัมพันธ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับอ่ะอธิบายสั้นๆนักเรียนเห็นห้าดอกจันอ่านง่ายๆเนาะห้าดอกจันสองเท่ากับห้านักเรียนก็มามองว่าห้าดอกจันสองเนี่ยเราต้องเดาเนี่ยใช้การเดาห้าดอกจันสองเท่ากับห้าเนี่ยมันเกิดจากอะไรใช่ไหม มันเกิดจาก เขียนแบบสวยๆบ้างก็ได้ ห้าดอกจันสองเท่ากับห้ามันเกิดจากอะไรครับมันเกิดจากเอาห้า คูณกับ สอง ลบ ครูใส่วงเล็บให้สวยๆก่อนมันเกิดจากห้าคูณวงเล็บสองลบหนึ่งมันจึงได้ห้า เคลียร์ไหมครับ รู้ยังห้ามายังไงห้ามาจาก ห้าคูณสองลบหนึ่ง อ่ะแล้วนักเรียนก็ลองใส่ครับ ตัวหน้าคือตัวนี้เนาะตามลำดับ operation เป็นลำดับเนาะนี่คือตัวหลังเสมอหน้าหลังนะ หน้าคือห้า แล้วก็หลังคือสองใช่ไหมครับดังนั้นนักเรียนจะเริ่มเห็นภาพบางอย่างแล้วถ้าใครเคยเรียนกับครูไปเรียนทฤษฎีเนาะนี่คือ operation แบบมีตัวเกิน อ่ะมันจะมีความยากนิดนึงเพราะมีตัวที่ไม่เกี่ยวข้องมาใช่ไหมลบหนึ่งอ่ะลบหนึ่งไม่เกี่ยวกับเขาเลยใช่ไหมจริงๆมันควรจะมีแค่หน้ากับหลังแต่ลบหนึ่งมันคือตัวเกินเข้ามาเห็นภาพมากขึ้นไหม ต่อมาเขาเรียกการ confirm operation ถ้านักเรียนเริ่มรู้แล้วว่า operation คือหน้าคูณหลังลบหนึ่งใช่ปะนักเรียนก็ต้องเดาได้ว่าตัวต่อมาก็ต้องใช้หลักการคิดเดียวกันถึงจะได้ใช่ไหมครับเราก็ลองคิดเหมือนเดิม เขียนตัวที่สอง เจ็ดดอกจันสี่ เจ็ดดอกจันสี่เท่ากับยี่สิบเอ็ดก็ลองคิดนะครูคอมมาเกิดจาก เอาเจ็ดคูณกับ สี่ลบหนึ่งใช่ปะสี่ลบหนึ่งเหลือสาม สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดตรงเป๊ะเนาะดังนั้นนักเรียนก็เริ่มรู้แล้วล่ะว่ามันคือความสัมพันธ์แบบหน้าวงเล็บลบหลังคูณใช่ปะอ่ะครูเขียนนะ นักเรียนก็จะได้ความสัมพันธ์มาว่า operation ที่นักเรียนต้องการก็คือ หน้า คูณ วงเล็บหลังลบหนึ่งครูสอนนี้เข้าใจไหม หน้าคูณวงเล็บหลังลบหนึ่งนี่ก็คือ operation ครับที่เราได้มา ได้มาจากการเดาความสัมพันธ์ถูกปะและนักเรียนสังเกตหลักการคิดมันจะต้องเป็น operation เดียวกันใช่ไหมครูสอนนี้เข้าใจใช่ไหมครับนักเรียน คือว่าทุกๆการคิดจะต้องเกิดจากเอาหน้าคูณวงเล็บหลังลบหนึ่ง ข้อแรกห้าคูณสองลบหนึ่งก็ได้ห้า บรรทัดที่สอง เจ็ดคูณสี่ลบหนึ่งถูกปะเจ็ดคูณสี่ลบหนึ่งก็ได้ยี่สิบเอ็ดแสดงว่า operation ของข้อนี้คือหน้าคูณหลังลบหนึ่งเสร็จแล้วเนาะต่อมาหาคำตอบกัน หาคำตอบคือหกดอกจันสาม นักเรียนก็เขียนครับ เริ่มคล่องมากขึ้นเนาะครูเขียนตรงนี้นะหก ดอกจันสาม เราก็ไล่เลย operation ขออนุญาตเขียน หกคือตัวหน้าแล้วก็สามคือตัวหลังดังนั้น ตัวหน้าใช่ไหมครับ คูณด้วยตัวหลังลบหนึ่ง ใช่ไหมครับหกคูณสามลบหนึ่ง สามลบหนึ่งเหลือสอง หกคูณสองนักเรียนทำได้อยู่แล้วเนาะข้อนี้ก็ตอบสิบสองเห็นไหมครับ ครูแค่สอนช้าๆจริงๆมันได้คำตอบง่าย แต่ครูสอนเทคนิคนิดนึงนักเรียนเห็นไหมครับแบบนี้เรียก operation แบบตัวเกิน <laughs> มีลบหนึ่งเกินมาเห็นปะเนี่ย operation แบบมีตัวเกินเนี้ยถือว่าเป็น operation ที่ ยากพอสมควรโอเคไหมครับอ่ะครูเขียนว่ายากเลยแล้วกันนะ ยากพอสมควรเพราะว่ามันจะมี operation ตัวเกินมา ใช่ไหมครับเห็นภาพมากขึ้นเนาะนั่นเองก็ต้องรู้ว่าในกระบวนการคิดนั้นสามารถมีตัวเกินมาได้ประมาณนั้น ต่อมาข้อนี้ครับ ช้าๆเนาะสองดอกจันห้าเท่ากับสามสิบห้า ข้อนี้ ถือว่า ครูว่าใครโดนข้อนี้ถือว่าเหนื่อยใช่ไหมครับครูยอมรับข้อนี้ครูว่ายากสุดเลยนะ ในการสอบรอบนี้นะ มาดูกันมันเกิดจากยังไง ครูเริ่ม สองดอกจันห้า เขาบอกว่ามันจะต้องได้สามสิบห้า นักเรียนก็ลองเขียนดู อ่ะให้ตัวนี้เป็นหน้าอันตัวนี้เป็นหลังใช่ไหมครับ เกิดจาก เกิดจาก รู้ไหมเกิดจากอะไรครับดูครูนะ <laughs> เกิดจากสี่ วงเล็บ สอง คูณ ห้า คุณคุณว่ามาจากไหน แล้วก็ลบห้า อ่ะครูเขียนสั้นๆแค่นี้นะ ลองดูคำถามนักเรียน ในวงเล็บห้าคูณสองได้สิบ สิบคูณสี่ได้สี่สิบ สี่สิบลบห้าก็ได้สามสิบห้าใช่ปะ อืมเขียนไว้เล็กๆนี่นี้ ก็แสดงว่ารอบนี้เหนื่อยที่สุดเพราะมีโอเปอเรชันตัวเกินตั้งสองตัวตัวแรกคือเอาสี่ไปคูณกันในวงเล็บแล้วก็ต้องลบออกจากห้า <laughs> แบบนี้ครูถึงบอกไงครับ โอเปอเรชันรูปแบบใหม่ใน อี พี สิบแปด ถือว่าดีกว่าเพราะใช้หลักการของคณิตมากกว่าใช่ปะแต่โอเปอเรชันแบบรูปแบบโบราณเกิดจากการเดานักเรียนดูข้อนี้ถ้าเดาถือว่าเหนื่อยเนาะนักเรียนดูครับตัวเลข อ่ะครูให้ต่อ รู้ไหมตัวต่อมาทำอะไรกันนี่คือหน้าคูณหลังใช่ปะขอเขียนสั้นๆว่าหน้าหลัง หน้าชิดกับหลังก็คือหน้าคูณหลังมันเกิดจากสี่หน้าคูณหลังแล้วก็ลบห้า สี่วงเล็บหน้าคูณหลังลบห้าโอเคไหมครับ อ่ะถ้ามันเป็นโอเปอเรชันที่ถูกต้องตัวต่อมาต้องใช้หลักการเดิม สามดอกจันสี่ ชัดๆนะเขียนไว้มันต้องได้สี่ สามหน้าหลังเหมือนเดิม เกิดจากตัวหน้าก็คือ สี่ สี่คงที่ไว้ใช่ป่ะแล้วก็หน้าสามคูณสี่หลัง แล้วก็ลบห้า อ่ะลองทำดูขำๆระบายตัวเกินให้เห็นนี่คือคือตัวนี้ ใช่ไหมครับ ช้าๆสี่คูณสามได้สิบสอง สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สี่สิบแปดลบห้าใช่ไหม นักเรียนตามครูทันใช่ไหมสี่คูณสามได้สิบสอง สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สี่สิบแปดลบห้าได้สี่สามตรงแล้ว แสดงว่า operation ถูกต้อง ดังนั้นนักเรียนก็ได้ operation มาแล้วครับ operation ที่แท้จริงของข้อนี้คือสี่วงเล็บหน้าหลังหน้าคูณกับหลัง แล้วก็ลบห้านี่คือ operation ครับ ที่เกิดจากการเดา แล้วเราก็ได้ความสัมพันธ์มาใช่ปะทุกข้อเกิดจากการหาคำตอบแบบสี่หน้าหลังลบห้าเนาะประมาณนี้ตามครูทันไหมครับ ต่อมาโจทย์ให้หาคำตอบสุดท้ายก็คือสองดอกจันสามเราก็มาต่อกันครูยุบหน้าจอ นั่นเองก็คิดสองดอกจันสามให้เป็นไปตามที่เขาบอกใช่ไหมก็คือตัวหน้ากับตัวหลังอ่ะเขียนไว้เล่นๆเล่นๆครับ หน้าหลังใช่ไหมอ่ะครูไปต่อครับ หน้าสี่วงเล็บหน้าหลังก็คือสองคูณสามตามครูทันใช่ไหมครับแล้วก็ลบห้าใช่ไหมสี่ สามคูณสองได้หก หก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ลบห้าใช่ไหมครับ ก็ได้คำตอบสิบเก้าข้อนี้ก็ได้ออกมาสิบเก้าอืมเคลียร์ตามครูทันไหมเห็นภาพมากขึ้นไหมข้อนี้ถือว่ายากสุดๆเพราะว่ามี operation ตัวเกินตั้งสองตัว ตัวสี่แล้วก็ตัวลบห้าที่ไม่เกี่ยวข้องตามครูทันไหมขออนุญาตเขียนข้อนี้จัดเป็นข้อที่ยากครับสุดๆแต่นักเรียนไม่ต้องตื่นเต้นนะครับก็ฝึกไว้ในห้องสอบหลายๆครั้งเราย้อนมาคิดได้มันก็มีทั้งข้อง่ายข้อยากอ่ะแต่ถ้ามันง่ายขึ้นมานักเรียนก็ได้คะแนนแบบฟรีๆถ้ามันยากก็ต้องคิดหน่อยอะไรเงี้ยครับตามทันเนาะแม้จะหนึ่งข้อแต่มันมีความหมายนะครับทำให้เราได้คะแนนได้ใช่ไหมครับอืมครูไปต่อเนาะต่อมาข้อนี้สองดอกจันหนึ่งเท่ากับแปดเรามาดูข้อนี้ก็ถือว่าดูนะครับเรียนปีนี้สองห้าหกแปดนักเรียนก็ต้องรู้ไว้ว่าเออส่วนใหญ่ pattern หรือรูปแบบที่มันออกส่วนใหญ่เขาออก operation แบบตัวเกินเนาะมาดูกันสองดอกจันหนึ่งเท่ากับแปดก็เกิดจากนักเรียนรู้ไหมครับถ้าเรา confirm operation ได้อะ operation ครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองอะใช้หลักการเดียวกันนักเรียนถือว่าทำถูกต้องแล้วเข้าใจครูพูดใช่ไหมดูกันดูกัน confirm operation อันนี้หน้าหลังใช่ไหมครับตัวหน้ากับตัวหลังตามครูทันเนาะหน้าหลังกระทำกันยังไงครับหน้าหลังเกิดจากนักเรียนเอาสองตัวหน้าปะคุณคุณปะครูลบก่อน เกิดจากนักเรียนเอาตัวหน้าสองยกกำลังสอง แล้วก็คูณกับ สองแล้วก็ตัวหลัง หนึ่ง ลองทำเล่นๆครับนักเรียนสองกำลังสองได้สี่ สองคูณหนึ่งได้สอง สี่คูณสองได้แปดตามครูทันเนาะสองกำลังสองได้สี่ไปคูณกับตัวหลังก็ได้แปดเนี่ยครับ แสดงว่าตรงนี้ถูกแล้ว เป็นไปตามโจทย์บอกนักเรียนก็จะเริ่มเห็นภาพอะไรบางอย่างใช่ไหม อันนี้ตัวหน้า ครูเขียนให้ดู แอบให้เห็นอันนี้ตัวหลังใช่ไหม อันนี้ตัวหลัง นี่ โอเคนะครับตั้งตัวหลัง ต่อมาต้องใช้โอเปอเรชันเดียวกันเพื่อหาคำตอบดังนั้นตัวต่อมาสามดอกจันสอง ได้สามสิบหก ก็ต้องรู้ว่ามันใช้หลักการเดียวกันก็คือ สามตัวหน้ายกกำลังสองคูณสองตัวหลังสองตัวหลังก็คือสองใช่ไหมครับ อ่ะลองคูณดูสามกำลังสองได้เก้าตัวหลังสองคูณสองได้สี่ เก้า สี่ สามสิบหก ตามครูทันไหมแสดงว่า operation ถูกต้อง ดังนั้นเมื่อนักเรียนรู้ operation ที่แท้จริงแล้วเสร็จเราแล้วใช่ไหมครับสังเกตดีๆรู้ไหมโอเปอเรชั่นข้อนี้เกิดจากอะไรเกิดจากตัวหน้าครับยกกำลังสองแล้วก็คูณสองตัวหลัง นี่ได้คำตอบแล้ว ข้อนี้ถือว่ามี operation แบบตัวเกินหนึ่งตัวก็คือตัวนี้อืมก็คือความยากก็ระดับปานกลางครับมีแค่สองที่เกินมา ก็ยังเป็น operation แบบตัวเกินใช่ไหมครับอ่ะครูเขียนนิดนึงอ่ะแสดงว่าอันนี้ก็ยังมีความยากแต่เราพอเดาได้ครับอ่ะมีความยาก ต่อมาถ้าใครเคยเรียนกับครูก็จะรู้ว่านี่คือ operation แบบตัวเกินเนาะถ้าใครไม่เคยเรียนมองไปที่ใต้คอมเมนต์ครูแปะคลิปติวไว้ให้ไปเรียนจะได้คล่องมากยิ่งขึ้นจะได้มองภาพทุกอย่างออก ไปหาคำตอบสุดท้ายกันโจทย์บอกว่าสามดอกจันสี่ นักเรียนก็สามดอกจันสี่ หน้าหลังเนาะอันนี้ตัวหน้าอันนี้ตัวหลังคิดเลยนะ ก็เกิดจาก ตัวหน้ากำลังสองก็คือสามกำลังสองคูณกับสองตัวหลังตัวหลังคือสี่ สาม สาม เก้า สอง สี่ แปด เก้า แปด เจ็ดสิบสองข้อนี้ได้เจ็ดสิบสองครับ เรียบร้อย ตามครูทันไหม เราก็ไล่ลำดับไปทีละข้อทีละข้อนักเรียนก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นและมากยิ่งขึ้น ครูมาทำให้รวดเดียวเลย อ่ะไปต่อกันครับขยับ ข้อนี้สามดอกจันห้าข้อนี้ปะที่หลายคนบอกว่าไม่มีคำตอบข้อนี้ครูไม่แน่ใจว่าครูไม่เห็น choice นะเนนยอมรับเนาะได้มาแต่โจทย์ครูไม่เห็น choice ว่า choice เป็นแบบไหนและหลายๆคนบ่นว่าข้อนี้ไม่มีคำตอบจริงๆครูไม่รู้ว่า choice เป็นอะไรแต่การหาคำตอบทำได้นะเนนข้อนี้ดูนะครับดูครูสอน ข้อนี้ที่หลายๆคนบอกยากแต่จริงๆข้อนี้ถือว่า ก็พอสมควรนะนะพอสมควรดูนะครับ ดูครูคิด ตัวแรก สามดอกจันห้าเท่ากับแปดนักเรียนว่าเกิดจากอะไรครับ มันจะต้องใช้ operation เดียวกันใช่ไหม เกิดจาก อ่ะ แอบเขียนนิดนึง ตัวนี้คือตัวหน้า ตัวนี้คือตัวหลังใช่ไหมครับ ไปต่อ เกิดจาก ห้า ลบ สาม คูณสี่ ช้าๆ ห้าลบสามเหลือสอง สี่คูณสองได้แปด เห็นปะครูไม่ได้แกล้งพูด ครูคิดถูกแล้ว โอเปอเรชันมันคิดได้ เขาเรียกอะไรครับเนี่ย มันคิดได้คำตอบเดียวกันนักเรียน ดังนั้นถ้าเราหามาถูกแสดงว่ามันถูกแล้ว ดูนะครับ แสดงว่าเกิดจากตัวหลังลบตัวหน้า แล้วก็คูณด้วยสี่ แสดงว่าสี่เป็นตัวเกินแน่ ปีนี้ออก โอเปอเรชั่น ตัวเกินเยอะ ตัวที่ไม่เกี่ยวข้อง มันไม่ได้อยู่ในตัวหน้าอยู่ มันไม่ได้อยู่ในตัวหน้า มันไม่ได้อยู่ในตัวหลังใช่ไหมครับ แต่มันเป็นเลขเลขที่เติมขึ้นมา อ่ะต่อมา ถ้ามันถูกตัวต่อมาต้องต้องได้หลักการเดิมครับ เขาบอกว่า สอง ดอกจัน หก เท่ากับ สิบหก นักเรียนก็ลองดูใช้หลักการเดิมไหม เกิดจากอะไรครับ ตัวหลัง หก ลบ สอง ตัวหน้า คูณ สี่ ครูไม่ได้แกล้ง ครูทำถูกด้วยเห็นไหมครับ หลายๆคนบอกว่าข้อนี้ไม่มีคำตอบ หก ลบ สอง เหลือ สี่ หลังลบหน้าใช่ไหม สี่ คูณ สี่ ได้ สิบหก เห็นไหมครับ ก็ตรงเป๊ะตามครูทันใช่ไหม ดังนั้น โอเปอเรชั่น ชัดเจนมาก โอเปอเรชั่น ของข้อนี้คือเราจะต้องจับตัวหลังลบตัวหน้า แล้วก็ปิดวงเล็บใช่ไหม แล้วก็คูณด้วย สี่ แบบนี้ หรือ สี่ วงเล็บหน้าลบหลังก็ได้ แต่ครูเขียนแบบนี้จะมองง่ายเนาะ หลังลบหน้าคูณ สี่ ช้าๆครับ โอเปอเรชั่น อันนี้ โจทย์เขาให้หาอะไรเป็นคำตอบสุดท้าย ให้หา หก ดอกจัน เจ็ด เนี่ยต้องคิดเหมือนเดิม หก ดอกจัน เจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ จะต้องเริ่มต้นด้วยตัวหลังใช่ไหม ตัวหลังคือ เจ็ด แล้วก็ลบตัวหน้า ใช่ไหมครับ คือ หก ขออนุญาตเขียนนิดนึง อันนี้ตัวหน้านะเรียนต้องแม่นนะ นี่ตัวหลังตามลำดับนะ เข้าใจใช่ไหมครับ เรียงตามลำดับจะสลับที่ไม่ได้ แต่คือเราจะต้องจับตาม โอเปอเรชั่น ก็คืออะไรครับ ก็คือหลังลบหน้าก็คือ เจ็ด ลบ หก ใช่ไหมครับ แล้วก็คูณ สี่ เจ็ด ลบ หก เหลือ หนึ่ง สี่ คูณ หนึ่ง ได้ สี่ ข้อนี้ตอบ สี่ นะครับ จริงๆแล้ว อืม เป๊ะๆเห็นไหมครับ ใช้ โอเปอเรชั่น เดียวกันถูก มันต้องตอบข้อนี้แหละ ถ้าไม่ตอบข้อนี้แสดงว่า ช้อยมันผิดเนาะเนี่ย ดูครูสอนช้า ข้อนี้จัดเป็น โอเปอเรชั่น ที่ยากพอสมควร เพราะว่ามันมีตัวเกินมา อ่ะ ขออนุญาตเขียนว่ายาก มันมีตัวเกินมาใช่ไหมครับ แต่มันก็ยังพอคิดได้เนาะ นักเรียนคิดพอยังพอคิดได้ แต่ข้อนี้ที่หลายๆคนหาคำตอบไม่ได้ใช่ไหมครับ ต่อมาช้าๆ ข้อนี้จัดเป็น โอเปอเรชั่น ที่มาเจอยากกันแล้ว มาเจอข้อง่ายบ้าง ข้อนี้จัดเป็น โอเปอเรชั่น ข้อง่าย มาดูกัน ตัวแรก ห้า ดอกจันหก เท่ากับ สี่สิบเอ็ด นักเรียนรู้ไหมเกิดจากอะไร เกิดจากอะไร ช้าๆ เขียนตัวนี้เลยก็ได้ ตัวนี้ตัวหน้า อันตัวนี้ตัวหลังใช่ไหมครับ เกิดจาก ห้า บวก หก กำลังสอง หก หก สามสิบหก บวก ห้า หก หก สามสิบหก บวก ห้า เป็น สี่สิบเอ็ด ใช่ไหม ตรงแล้วเนาะ อืม นักเรียนก็เริ่มรู้แล้ว อ๋อ คุ้นๆแล้วนะ ตัวหน้าคือ ห้า เหมือนเดิม บวกตัวหลังแต่เป็นหลังยกกำลังสอง หก หก สามสิบหก บวก ห้า เป็น สี่สิบเอ็ด ถูกแล้ว ตรงนี้ถูก เราก็ต้องใช้หลักการเดิม เปลี่ยนเป็นสีม่วง คิดตัวต่อมา เป็นการ confirm operation เนาะ เจ็ด ดอกจัน สี่ เท่ากับ ยี่สิบสาม เกิดจากอะไร ต้องเหมือนเดิมเนาะ ตัวหน้าคือ เจ็ด บวกตัวหลังกำลังสอง สี่ สี่ สิบหก สิบหก บวก เจ็ด เป็น ยี่สิบสาม เนาะ อืม ถูกแล้ว แสดงว่านักเรียนเจอ operation ของมันแล้วใช่ไหมครับ operation ข้อนี้ไม่มีตัวเกินครับ สวยๆเลย หน้าบวกหลังยกกำลังสอง ขอเขียนช้าๆ operation ข้อนี้ไม่มีตัวเกินจัดเป็น operation แบบที่หนึ่งก็คือง่าย ใช้ตัวที่เขาให้มาเลยไม่มีตัวเติม โอเคไหมครับ โจทย์ต้องการอะไร โจทย์ต้องการ หก ดอกจัน เจ็ด เหมือนเดิม ขยับ นักเรียนก็ หก ดอกจัน เจ็ด อันนี้ตัวหน้า อันนี้ตัวหลัง ต้องคิดเหมือนเดิม ก็คือตัวหน้า ตัวหน้าคืออะไรครับ ตัวหน้าคือ หก ตัวหลังยกกำลังสองคือ เจ็ด ยกกำลังสอง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า บวก หก คำตอบก็คือ ห้าสิบ สี่สิบเก้า บวก หก คำตอบก็คือ ห้าสิบห้า เนาะ ห้าสิบห้า อืม เรียบร้อยอีกหนึ่งข้อ เป็นไงครับ นักเรียนก็จะพบว่า อ่า อันนี้ก็คือ โอเปอเรชัน ชนิดที่ง่าย เพราะไม่มีตัวเกิน มาดูสุดท้ายครับ ข้อนี้เนาะ ครูมาทุกข้อเลย หวังว่านักเรียนคงเห็นภาพใช่ไหมครับ รบกวนทุกคนกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาครูอัปเดตคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาด เดี๋ยวจะมี อี พี ที่ ยี่สิบ ครูอาจจะมาสอนเรื่องสมการใช่ไหม อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด คณิตศาสตร์ทั่วไปอะไรก็แล้วแต่ นักเรียนจะเรียนกับครูไปจนถึงวันสอบ โอเคนะครับ ดังนั้นตั้งใจเรียนเนาะ หยิบปากกามาฝึกคิดฝึกทำ มันจะได้ประโยชน์แน่นอน อ่า มาดูข้อนี้ ข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ สี่ ดอกจันสาม เท่ากับ เจ็ด สี่ ดอกจันสาม เท่ากับ เจ็ด เรามาดูซิมันเกิดจากอะไร นั่นเองก็จะต้องเดาความสัมพันธ์ใช่ไหมครับ ถ้าเดาได้ทำเลย ถ้าเดาไม่ได้ข้ามไปก่อน ค่อยย้อนมาทำเนาะ เราต้องบริหารเวลาเวลาสอบจริง หน้าหลัง เกิดจากข้อนี้ครูว่าใช้ได้ สี่ วงเล็บ สี่ ดูดีๆนะเนี่ย สี่ วงเล็บ สี่ ลบ สาม วงเล็บ สาม สี่ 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 สิบหก สิบหก ลบ เก้า ก็ได้ เจ็ด ใช่ไหม เขียนเลขเล็กๆไว้ตรงนี้ แสดงว่านักเรียนเห็นภาพแล้ว ข้อนี้จัดเป็นข้อยากมาก เพราะ โอเปอเรชั่น เกิน สอง ตัวเลย ทั้งเลข สี่ แล้วก็เลข สาม ดูดีๆนะ ไหนไป confirm operation กัน ข้อต่อมา เจ็ด ดอกจัน เจ็ด ดอกจัน ห้า นักเรียนก็ดูตัวหน้าตัวหลังเนาะ เจ็ด ดอกจัน ห้า เขาบอกเท่าไหร่ สิบสาม ก็ลองดูสิ ทำเหมือนเดิม สี่ วงเล็บตัวหน้าก็คือ เจ็ด ลบ สาม วงเล็บตัวหลังก็คือ ห้า ใช่ไหมครับ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด สามคูณห้า สิบห้า ยี่สิบแปด ลบ สิบห้า ได้ สิบสาม อืม ถูก แสดงว่าเรารู้ operation ที่แท้จริงแล้ว operation ที่แท้จริงของข้อนี้คือ สี่ คูณตัวหน้าลบ สาม คูณตัวหลัง เป็น operation แบบตัวเกิน สอง ตัว ถือว่ายากพอสมควรครับ อืม แสดงว่า E-exam เนี่ยออกยากเห็นไหมครับ เรื่อง operation แต่นักเรียนก็ฝึกฝนได้เห็นไหมครับ ดูแนวทางว่ามันออกแบบนี้ เวลานักเรียนเดาความสัมพันธ์ของ paper หกแปด ก็เดาประมาณนี้ใช่ไหมครับ อ่ะ มาดู ครูขยับนะ เราก็ต้องคิดหลักการเดิม โจทย์ถาม สาม ดอกจัน สาม สาม ดอกจัน สาม นักเรียนก็ต้องคิดตาม step ของมันก็คือ สี่ ตัวหน้าก็คือ สาม นี่นะ ตัวหน้าตัวหลังนะ อืม แล้วก็ลบ สาม ตัวหลังก็คือ สาม ใช่ไหมครับ เพราะว่าหน้าหลังมันคือตัวเดียวกันนี่ สี่ หน้าลบ สาม หลังใช่ไหม สี่คูณสี่ได้ สิบหก สาม สาม เก้า ใช่ไหมครับ คู สี่คูณสาม ครูพูดผิด สี่คูณสามได้ สิบสอง สาม สาม เก้า โอเคไหมครับ สิบสอง ลบ เก้า เหลือ สาม อืม หมดแล้วครับ เป็นไงครับ เคลียร์เนาะ คลิปติว โอเปอเรชั่น ทั้งหมดอยู่ใต้คอมเมนต์นะ เดี๋ยวครูแปะไว้นักเรียนไปเรียนเพิ่มเติมทฤษฎีด้วย โอเคไหมครับ สรุปสั้นๆ ปี หกแปด ใน E-exam ส่วนใหญ่ โอเปอเรชั่น ที่ออกข้อสอบจัดเป็น โอเปอเรชั่น แบบเกิน มีไม่เกินอยู่ข้อเดียวใช่ไหม แสดงว่าเขาต้องการดีไซน์ให้มันยากพอสมควร ดังนั้นคำอธิบายของครูครับ เวลานักเรียนสอบ paper หกแปด ใช่ไหม ที่จะถึงเนี้ย นักเรียนลองคิดดูก่อนว่าความสัมพันธ์มันง่ายเปล่า ถ้ามันยากแสดงว่าเขาวางหลุมพรางไว้ นักเรียนต้องกระโดดไปทำเรื่องอื่นก่อน ค่อยย้อนมาทำทีหลังเนาะ โอเคนะ ให้แนวคิดไว้ประมาณนี้ครับ กดติดตามช่องครูไว้นะครับ เดี๋ยวมีคลิปต่อๆไปในเรื่องต่อๆไปไว้ติว